นะพอฟาร์มนี้ สมบูรณ์ฟาร์ม เป็นวัวคลอดใหม่อยู่หลังคอก ให้แคลเซียมด้วยนะครับ ฉีดยาแก้อักเสบยาบำรุงแล้วก็ให้แคลเซียมด้วย ฟาร์มนี้รู้สึกจะสะอาดดีนะ ข้างหลังเหรอ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไว้ก่อน อันนี้ฮะกินหญ้า ข้าวโพดสับเหรอ ข้าวโพดสับใช่ไหม หญ้า
กินหมดแล้ว
โอ้กินเกือบเกลี้ยงแล้วนี่ฝั่งนี้เหลือนิดหน่อย อิ่มแล้วก็นอน อิ่มแล้วก็นอนนะ นี่รอดปลอดภัยดี ไม่เป็นปากเท้าเปื่อยฟาร์มนี้ วัวคลอดใหม่อยู่ข้างหลังมั้งทำไงจะห้อยตรงไหนให้ห้อยน้ำเกลือตรงไหน ให้แคลเซียมตรงไหนดีห้อยห้อยตรงไหน เอาถ่ายลูกวัวด้วยเอาปึ๊บ โอ้นี่ เนเปียสับ ตัวไหนนะ ตัวเนี้ย ตัวนี้คลอดใหม่ครับเดี๋ยวต้องดึงมาชิดๆนี่เอาเสานี่เลยเสาน้ำเกลือ นะฮะดึงมาชิดๆก่อน ยึดเรียบร้อยครับเสาน้ำเกลือ ข้างบนนี่
เยอะมันก็ได้ยี่สิบกิโลแต่
แม่วัวครับเป็นแม่วัวท้องท้องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ท้องที่เท่าไหร่
ไม่ห้าไม่ที่สี่ห้าห้าหกตัวแล้ว
ห้าหกตัวแล้วครับเนี่ย นมเยอะครับยี่สิบโลขึ้นไปเนี่ย อาจจะขาดแคลเซียมได้ต้องให้แคลเซียม ให้ทุกให้ทุกท้องอะครับคลอดมาต้องให้เลยนะ กินมาก อ่า ไหลเป็นสายๆอย่างเงี้ย แล้วค่อยไปฉีดยาแก้อักเสบยำลงข้างหลัง
ท้องมัน เหมือน มันไปอ้วน
ไม่ค่อยอ้วนนะแต่ทรงมันได้นะทรงโอเคอยู่ ทรงออกสามเหลี่ยมใช้ได้อยู่ อันเนี้ยเดี๋ยวฉีดยาแก้อักเสบ จะได้ไม่ต้องรอนาน
หมดหอก
ถ้าวัว ถ้าวัวดึงซ้ายเป็นเรื่องเลย
อะ
บอกถ้าวัวดึงกล้องผมลงมาเป็นเรื่อง อ่ารีบฉีดแล้วรีบฉีด
หนูไม่เคยสนถ้าตัวหน้าข้อไม่ได้มันสนนี่มันต้อง
ต้น ระแวงเลยกลัววัวมัน งับโทรศัพท์มา มันไม่ค่อยสนอะไรนะ ไม่ดื้อฉีดยาง่าย ชื่ออะไรเนี่ย
นินจา
นินจาโอ้นานนะ นินจาโอปอยไม่ยินชื่อมานานแล้ว
ตอนรุ่นรุ่นมันมันกระโดดคอกเก่งโค้งสูงกระโดดเลยเรียกนินจานินจาเลย
อ๋อ ตอนนั้นรุ่นกระโดดข้อเก่งเลยเรียกนินจา
เออโดดคอกเก่ง วัวอะไรไม่รู้ยังวัวไทยเลย
ตอนนี้น้ำหนักห้าร้อยโลขึ้นอยู่แล้วครับตอนนี้ อืม อ่ายาแก้เสียยามลงเสร็จแล้ว ก็เหลือรอให้แคลเซียมหมด แคลเซียมหมดเท่านั้นแหละ ปลอดภัยดีอยู่ตอนนี้ <laughs> นึกว่านึกว่าจะโดนวัวเนี่ย วัวเลียลงหล่นตกอีก
ตัวนี้เพิ่งจะพักท้องเอาออกไปเมื่อเช้านี่เอาตัวเข้าไปนะ
นี่เหลือกี่ตัวที่จะคลอดเนี่ย
ฮะ
เหลือกี่ตัวที่ไล่ๆจะคลอดมา
นี่นี่อีกตัวนี้ตัวเนี่ยตัวขาวนี่
ตัวขาวเนี่ยนะ
อืม
อันเนี้ย
ฮะ
อันนี้ตัวเนี้ย
นี่เพิ่งจะทักพักท้องเมื่อเมื่อ
อ๋อเพิ่งจะพักท้อง
เมื่อสองวันอืม
เจ็ดเดือนพักท้อง
เพิ่งจะพักท้องได้ไปเมื่อสองวันนี่
แล้วฝั่งเนี้ย
นี่หัวสาวหัวสาวท้องแล้ว
ฝั่งนี้เป็นวัวสาวทดแทนครับท้องหมดแล้วเหรอ
เออท้องแล้ว
สามตัวโอ้เลี้ยงวัวดี
ไตออกแล้วนมลงแล้วนั่นน่ะ
นมลงหมดแล้ว มันก็จะกลัวผมนะมันกลัวผมฉีดยา เลี้ยงวัวดีครับฟาร์มนี้ เลี้ยงวัวดีแล้วเลี้ยงสะอาดด้วย รอแคลเซียมหมด ให้ใต้หนังแคลเซียมก็ให้ใต้หนังถ้าไม่ขาดให้ใต้หนัง ถ้ามันขาดแคลเซียมมันจะล้ม มันจะมันจะไม่ลุกเลย แข้งขาจะอ่อนแรงนะต้องให้เข้าเส้นเลือดแต่นี้ไม่รีบร้อนเท่าไหร่ก็ให้ใต้หนังไป วันนี้ของกินไม่ได้ขาดไหม ฟางขาดไหม
ฟางมี เดือนนี้น่าจะไม่ขาดหรอก
เดือนนี้ไม่น่าจะขาดใช่ไหมได้ข่าวว่าเห็นเห็นไอ้แสงบอกว่าไปซื้อ วันละห้าสิบบาทมาให้วัวกิน
ฟางอะ
ฟางอะ
กินฟางห้าสิบบาทก็กินซื้อไซเลนมาก็เหมือนกัน
ฟางห้าสิบบาทบอกว่าวันละสิบฟ่อนก็ ห้าร้อยแล้ว ห้าร้อยบาทนมห้า
ไซเลนตันละพันเอง
เออนมแค่ห้าสิบหกสิบโลมันจะไหวเหรอ นมก็น้อย
ที่บ้านกินวัน กลางคืนนี่กินลูกเดียวฟางเนี่ย
ออกกลางคืนกินลูกเดียว
อืมเช้าลูก
ลูกเดียวทั้งฟาร์มเหรอ
เออเนี่ยหมดเนี่ย
หมดเนี่ย
อืม
โอ้
ก็มันกินหญ้า
อ๋อมันกินหญ้า
เออก็ใส่ให้มันพอล้างคอกเลยก็ใส่ฟางให้มันแล้วก็
ครับ มันอิ่มหญ้าแล้วไงก็เอาฟางตบท้ายหน่อยว่างั้นน่ะ
เออ
ไม่ให้มันร้องอ๋อ
แต่ก่อนมันที่ บางบางวันก็กินสองลูกแต่นี่พักนี้มีหญ้ากินเยอะก็ให้กินหญ้าเยอะก็เลย ฟางกินน้อยหน่อย
หญ้าเนเปียครับกินแล้วนมดี เสร็จแล้ว อันนี้ถือว่ากินหญ้าอิ่ม มันก็ไม่ค่อยแหกปากร้องอะไร ถ้าบางบ้านนะถ้าถ้าถ้ากินไม่อิ่มนะโหหมอเดินเข้าไปนี่โอ้โห แหกปากร้องขอกินอะ เรารู้เลยว่า ฟาร์มไหนไอ้ที่บอกว่าเวลาหมอเข้าไปแล้ว แหกปากร้องอะ คือหิวไหม หิวก็ร้องเรียกจะขอกินประมาณนี้แหละ เจ้าของก็หาให้กินไม่ไหว บางบ้านก็ไม่มี ที่ปลูกหญ้าอะไรเงี้ยหากินไม่ไม่วะ หาให้กินไม่ไหวเออ เป็นอย่างนั้นไปอีก พอพอกินไม่อิ่มก็ไม่มีนมเป็นธรรมดานะครับ การเลี้ยงวัวนมอะเป็นอย่างนี้แหละ เอาเสร็จแล้ว หมด ปอด โหนี่หายวับไปกับตาเลยเว้ย แทบจะไม่ได้ขึงเลยเอาแก้ก่อน แก้ก่อนครับเสร็จแล้ว อืมไป เอาขวดน้ำเกลือลงก่อน